สวัสดีค่ะทุกคน โรซ่าพามาชม ร้านขายผักผลไม้เจ้าประจำของเรานะคะ ก็จะมีแอปเปิ้ล มีส้ม ส้มก็จะมีสองชนิดที่เราเห็นนะคะ มีทั้งชนิดที่กินสดแล้วก็ชนิดที่เอาไปคั้นน้ำสำหรับทำน้ำส้มคั้นนะคะ สีสันสวยงาม ช่วงนี้เป็นฤดูหนาวของอิตาลี ก็ส้มก็จะเริ่มอร่อยแล้วค่ะ จะเริ่มหวานละ ตอนนี้เราก็จะเห็นนี่ก็คือเกาลัดนะคะ เกาลัดก็จะมีอยู่สองอย่างที่เราเห็น ก็จะเป็นชนิดเม็ดเล็กและก็เม็ดใหญ่นะคะ ความอร่อยก็จะแตกต่างกัน ส่วนนี้ก็จะเป็นมันหวานค่ะ อิตาลีเขาก็จะเรียกว่ามันอเมริกา ที่เราเห็นเหลืองๆนี่ก็จะเป็นอะไรนะ ลูกพลับ แล้วก็ส้ม อันนี้ก็จะเป็นส้มที่เขาเอามาให้เลือกว่าจะเอาเป็นกิโลเนาะ ที่อยู่ข้างนอกที่เราให้เห็นทีแรกก็จะเป็นส้มที่เขาขายยกลัง ถ้าอยู่ในร้านเขาก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เลือกซื้อได้ แล้วก็พาเดินชมผัก นี่คือส่วนของผักสดเนาะ ผักสดที่มีในร้าน อันนี้แพงมากทุกคน แพงมาก 10 ก้านก็จะประมาณ 4 เหรียญเลยนะคะ โชคดีที่เราปลูกที่บ้านค่ะ หลายต้นอยู่ นี่ก็จะเป็นอาร์ติโช้กนะคะทุกคน ส่วนนี้ก็จะเป็นถั่ว ถั่วที่มันสั้นๆ บ้านเราก็จะเรียกถั่วแขกหรืออะไรประมาณนี้ นี่อันนี้ที่บ้านเราก็ปลูกค่ะ เราก็ปลูกแต่ของเรายังไม่แดงนะคะ ของเรายังเป็นสีเขียวอยู่ โรซ่าเคยพาชมเทปก่อนๆ ก็ยังเป็นสีเขียวอยู่ค่ะ เห็ดแชมปิญองค่ะ เห็ดแชมปิญองสดๆ อ่อนๆ น่ากิน เราก็จะหาเห็ดในร้านนี่แหละค่ะ เพราะเราไปหาเห็ดที่อื่นไม่เป็นค่ะ นี่เราก็เห็นเพื่อนๆ ในเฟซหากันสีดำ แล้วก็มีซุกินี่ ตามภาพเลยนะคะ อันนี้ฟักแม้วนะคะทุกคน เพิ่งจะรู้ว่าฝรั่งเขาก็มาขายฟักแม้วด้วย นี่ก็จะเป็นพริกหยวกค่ะ พริกหยวกหลายสี มะเขือเทศด้วย นี่อันนี้ก็จะเป็นผักโช้ยหรือผักอะไรอะกวางตุ้ง กวางตุ้งเกาหลีเหรอ หรืออะไรไม่รู้ จำชื่อไม่ได้ และนี่ที่บ้านเราก็ปลูกค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ